สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุดยอดลูกชายเอาเงินไปโรงเรียนแค่ 20 บาทคุณแม่รู้สาเหตุแล้วน้ำตาซึมกลายเป็นคลิปที่คนพูดถึงอยู่ในโลกโซเชียลเมื่อผู้ปกครองท่านหนึ่งได้แชร์คลิปความน่ารักของลูกชายโดยทางเพจเมืองทุ่งสงได้แชร์คลิปดังกล่าวซึ่งคุณแม่พยายามให้เงินลูกชายไป 40 บาทแต่ลูกชายปฏิเสธเอาแค่ 20 บาทพอโดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่าสุดยอดลูกชายคุณแม่ยื่นเงินให้ลูกไป 40 บาทเพื่อไปโรงเรียนซื้อข้าวซื้อขนมแต่ลูกปฏิเสธรับแค่ 20 บาทพอไว้ซื้อข้าวเพราะเห็นใจแม่แม่เหนื่อยกับการขายก๋วยเตี๋ยวโดยชาวเน็ตแต่ละคนต่างก็เข้ามาคอมเมนต์มากมายพากันชื่นชมน้องในคลิปว่าสุดยอดมากรู้จักเห็นใจแม่ที่ทำงานเหนื่อยอาทิสุดยอดเลยครับน่ารักมากค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักมากลูกรู้จักเห็นใจแม่ด้วยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักแต่เด็กเลยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโชคดีค่ะได้ลูกแบบนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักจังเลยลูกเอ้ยเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ